นะครับ อันนี้ก็ ถอนทิ้ง นะครับ ถอนทิ้งไม่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าราคาไม่ดีนะ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนรุ่นครับ แต่ก็ยังดกสวยอยู่นะ เห็นไหมเม็ดไซส์ยังสวยอยู่ เพราะถ้ามาพ่นตอนนี้ก็คือมันมันอั้นแล้วไง ทั้งดอกใหม่ดอกอะไรก็ ออกมาไม่เยอะครับ เห็นไหมยังสวยอยู่เลย แต่ผมตัดตัดทิ้งละ เพราะว่าผมจะลงใหม่ทำใหม่รีโนเวทใหม่ นะครับ เห็นไหมมา เอาทั้งต้นเลยเนี่ยดูเพี้ย อยู่ข้างล่าง ช่วงนี้ก็เชื้อราระบาดหนักครับ เชื้อราระบาดหนัก เพราะว่าผมก็ไม่ได้พ่นยามาสองอาทิตย์แล้วนะ เพราะว่า เก็บยาไว้ใส่ชุดใหม่ดีกว่าครับ ระบบของยาไอ้ระบบของสุประชาฟาร์มเราเราเอาไว้ใส่พันธุ์ไอ้ตัวใหม่ดีกว่า แล้วก็จังหวะประจวบก็มาปลูกช่วงหน้าฝน ช่วงนั้นราคาก็คงจะดีกว่ากว่านี้ครับ กะเหรี่ยงเหมือนกัน ไอ้แถวนี้ผมก็จะเอาหมดเลยครับ หมดเลย อย่างอันนี้เหมือนกันอย่างพวกฮอต มันก็จะอยู่แบบเนี้ยไซส์อยู่ประมาณขนาดเนี้ย เห็นไหมแล้วมันมันเล็กเห็นไหม มันมันไม่ชนะเก็บหรอกครับ คือมันหมดรุ่นมาแล้วไง มันหมดรุ่นมาแล้ว เจ็ดเดือนแล้วฮะจะเข้าแปดเดือนนะถ้าจะไม่ผิดนะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ เห็นไหม เขียวๆเยอะแยะเต็มไปหมดครับ อันนี้ก็ได้โอ้ได้หลายสิบโลอยู่ อือฮึ ก็เอาออกให้หมดครับ ไม่ปราณี เพราะว่าพื้นที่ผมต้องการพื้นที่โล่ง เพื่อจะเอารถไถใหญ่เข้าทีเดียว ไม่เสียดายครับ ไม่เสียดาย เล่นเลยครับ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เห็นไหม หมด หมดเกลี้ยงครับชุดนี้ โอเค